进行正常呼吸。Please pull the mask down. Place the mask over.
มันอร่อยเนาะ
โอ้ควันขึ้นเลย
สวัสดีค่ะ
เอา
วันนี้นะ คะเราเดินทางไปกวางโจวที่จีนนะคะ
one day trip
ไปเช้าเย็นกลับ
อากาศตอนก่อน
สภาพเพิ่งตื่น
ถึงแล้วกำลังรอรถมารับนะจ๊ะ ถึงแล้วรอรถรอรถมารับนานมาก นี่มาสักทีขึ้นรถแล้วบายพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว one day trip
ต่อตารางเมตรใช่ไหมที่นี่เขาก็เป็นตารางเมตรใช่ไหมแต่แต่ตรงนี้มันมันมันชานเมือง
มาถึงเราก็มาช็อป Pop Mart ก่อนนะคะ นี่เรามาเรามาช็อปแรกก่อนเลยในกวางโจว อันนี้ในห้างอะไรนะคะพี่ ให้โกห้อย อันนี้น่ากินอ่ะ ต้มมะพร้าว ไก่ต้มมะพร้าว น่ากินน่ากินน่ากิน ตอนนี้ไปสระผมอะรู้สึกหัวเหนียว
อาบน้ำ
หิวว่าไม่ไหวแล้ว นี่ร้านนี้เขาบอกว่าอร่อยมาก เป็นปลา เป็นต้มปลาในจานมันดังแล้วอร่อยมาก อยากรู้มากว่าอร่อยขนาดไหน เขาบอกว่าพาคนไทยมากินด้วยหลายหลายคนแล้ว คนไทยคือมากินซ้ำกันแบบ
ลูกน้องสามคน
บ่อยมากมาแล้ว พี่หยงอันนี้มันชื่อเมนูภาษาจีนชื่ออะไรคะ
酸菜鱼
อ๋อสนใช่หยุย
酸
ชวน
菜
ใช่
鱼
หยุย
鱼
หยู
鱼
ภาษาไทยแปลว่าต้มปลาใส่พริก
อ่ะจบเลย
ไม่ใช่ต้มปลาผักกาดดองนะ
ต้มผักกาดดองใส่พริกน่ากินมากอ่ะกินเลยปะดูเลยเหมือนลู
รออยู่
พี่บอสดูบอสดู
โอ้ควันขึ้นเลยกินมันก็เหมือนปลาเก๋าอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
ไม่ใช่ปลาเก๋านะ
ปลาลุยหลูพูดยากเนาะ
ปลาหลุยหลุย
ใช่ภาษาจีนกลิ่นมันหอมเนาะ
เออหอมจริง
ข้าวแบบ
ดีเลยอะ
ข้าวแบบที่จีนที่เขาชอบกินกัน
ปลาแบบอร่อยปลาอะไรนะครับพี่
เพราะว่าข้าวแบบที่ไทยอ่ะคีบแล้วมันมัน
ปลาอุยหยู
มันไม่ได้แหละข้าวที่จีนคือนี่ไงเวลาเราใช้ตะเกียบกินอ่ะคือข้าวมันจับตัวเป็นก้อนเลย
อุยหยูเหรอครับ หลู หยูหลู
รู้เหรอ
หลูอ๋อปลาหลู
รู้หยี
หลูหยู
หยี
หยุยหยู
หยีหยี
ฝึก
ยู
หยี
ยู
หยี
หยูอ๋อ ลืม
มันแซ่บมาก
แต่พูดพูดยากเหมือนกันนะชื่อปลา ปลาอยู่อยู่
อร่อยอ่ะ
อยู่อยู่
ปลา อืมเหมือนผัดขึ้นช่ายบ้านเรานะผัด
เหมือนผัดกะเพราหมูสับบ้านผมเลยอ่ะ
ผัดเนื้อ ไป
ฮะ
อะไร ถ่ายอย่างเดียว เจ้าฝนตกแดดออกไม่สน ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเดินตากฝน ตีนไก่ ตีนไก่ผัดเผ็ด เราไปเดินดูต่อมีอะไรกินในสตรีทฟู้ด กินเปล่าหม่าล่าของหวานน้ำมะพร้าวแล้วก็
เอาดิ เฮ้ยเราดังไปนู่นแล้ว
นู่น อืม
โอ้ อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ยงงไปหมดแล้ว เดี๋ยว เลยอ่ะ
วันนี้ฝนตกหนักมากพายุเข้าตกทั้งวี่ทั้งวัน นี่แต่ก็ยังมีร้านค้าอยู่นะ ร้านค้าก็ขายตามปกตินะแต่ทุกคนแบบอยากเที่ยวไงก็สู้ฝนสุดๆกางร่ม เที่ยว มันเป็นถนนสตรีทฟู้ดนะคะ อันนี้ชื่อถนนเป้ยจิงลู่ ถนนปักกิ่งนะคะถ้าคนไทยเรียกก็ถนนปักกิ่งนั่นเอง อืมสตรีทฟู้ดเต็มไปหมด ของกินเยอะแยะ แหล่งช้อปปิ้งน่าเสียเงินเพียบ
มาซาเลยอ่ะ มัน 七成三分钟
โอ้ย
河南山南这下我是我才ว่าให้ใส่สาวส
วันนี้เป็นการเที่ยวที่ลำบากแต่ว่าฝนตก นี่ป่ะวัดวัดนี้ไงถึงแล้วถึงวัด
ใช่พี่โอล่ะ พี่โอล่ะ
ทุกคนถึงวัดแล้วไม่รู้พี่โอหายอีกแล้วนู่นไงข้างหน้านั่นไงเฮ้ยแกถึงวัดแล้ววัดสวยมากมาเราจะถ่ายรูปให้ดู
เอ้ยถึงวันแล้วสวยมาก ตรงกลาง
โอ้โห นี่ก่อนจบทริปวันนี้นะคะ ไปทำงานกันมาเดินเที่ยวกันมา เรามากินมาล่าปิดจบก่อนไปขึ้นเครื่อง ก่อนขึ้นเครื่องกลับ ไป กินมาล่า ไปเลย เนื้อน่ากิน
อืม
ทำไมภาพกล้องแบบ ไม่ชัดปะ
คือมาสั่งน้ำจิ้มมา
ไปเดินไปตักน้ำจิ้ม
สั่งน้ำจิ้มเชียว
ใช่ บรรยากาศร้านเหมือนเหมือนนี่เหมือนโรงเตี๊ยมเลย
ดูดิ เออดูดิแบบว่ามีไอมีอะไรหมดเลย
เออเขาแต่งร้านอลังการกว่าที่ไทยอ๋อเราก็ว่าแล้วทำไมเขาไปที่ไทยแล้วเขาทำร้านอลังการจังเพราะว่า ประเทศเขาอ่ะมันเป็นปกติมากในการทำร้านแบบจริงจังขนาดนี้
ใช่ใช่แบบอลังการขนาดนี้ พี่หยงสั่งข้าว ข้าวสวย
กินหม่าล่า อร่อยอร่อยสุดๆก่อนไปขึ้นเครื่อง มารออาหารมาส่งก่อน
อืม
ว้าวสุด
อเมริกาต้องอย่าง โดนโดน
ๆอุ๊ย
แต่มันเป็นก้อนอยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่เนี่ยมันเป็นก้อนเขาตัดให้แล้วเลือด
แต่เขาใส่มาไอ้นี่ด้วย
ใช่
เพื่อให้มันสดเหรอ
อืมมันสดมากเลยแหละอย่างเงี้ย
เออ
เลือดเป็ดเลือดเป็ดสดมาก แล้วหวานหวานจริงนะเลือดเป็ดอ่ะ
แดงมาก
มันอร่อยเนาะ
อืม
มันกรุบกรุบ
จะให้น้อยไปหน่อย
เด้งเด้ง
ในรูปซะใหญ่เลย
เอาเออจริงมันลูกใหญ่มาก เราตอนนี้กำลังทำอะไร
กำลังเช็คอิน กลับบ้าน กรุงเทพ
กรุงเทพไทยแลนด์
Thailand only
นะเอาของใส่ นะเอาของใส่เอาของใส่กัน ตรวจตรวจของ
กระเป๋าตัวเองอะ
ตรวจของ ระหว่างนั่งรอเครื่องออกนะคะ แล้วก็ มานั่งรอในเลาส่วนตัว กินเบียร์จนเมาแล้วก่อนขึ้นเครื่อง
头上进行正常呼吸。Please pull the mask down. Place the mask over your nose and mouth. Slip the elastic band over your head and breathe normally. 帮助别人之前，请自己先戴好。Put your own mask on.
ถึงบ้านแล้วนะคะ เครื่องบินดีเลย์กว่าจะถึงกรุงเทพก็ตีห้า บ๊ายบาย